สวัสดีครับ ผมตีรถสวยราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้ครับขอนำพี่ๆนะครับ มาชมเจ้า Accord นะครับผม เป็น สองจุดศูนย์ นะครับผม Hybrid Tech นะครับ ปี สองพันสิบเก้า สีดำตัวนี้นะครับ อ่าเป็นรถน่าใช้มากนะครับ ประหยัดประหยัดนะครับผมในรถไซส์ใหญ่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาดูรถรอบๆเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าครับผม ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ มีเซ็นเซอร์หน้าครับผม กล้องหน้า มีตัว Honda Sensing นะครับผม อ่ารถสีดำใหม่ๆ เงาๆ แบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมยาง สอง สาม ห้า สี่ ห้า สิบแปด นะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตในการขับนะครับ ยาง สี่สิบห้า ยางบางนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัว มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อ่า เวลาไอ้นี่ตกไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ มันก็จะมีกล้องบอกเลยครับ อ่า Honda Lane Watch นะครับผม เรามาดูรอบๆรถกันเลยนะครับผม ตัวนี้เป็น Gen สิบ แต่งมาแล้วแบบนี้นะครับ อ่า ไฟท้ายเป็นแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้นะครับนี่ขอบข้างล่างเป็นโครเมียมนะครับ โลโก้นี่สีแดงแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะครับพี่ ข้างหลังกว้างมากครับ นี่ ใส่ของได้พอสมควรเลยครับพี่ รถไซส์ใหญ่นะครับ นั่งสบายมากครับ นี่ Gen สิบอ่า นี่ครับ เราดูข้างหลังกันนะครับ นี่ ที่จัมแบต อุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับ พี่มีให้เลยนะครับ อันนี้ก็ตัวที่ดึงเบาะแล้วมันจะพับไปข้างหน้านะครับ เวลาเราอยู่ข้างหลังนะครับ เราไปดูภายในกันบ้างนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ อ่า มีที่เรานะครับ ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ครับ นี่ระบบครับกระจกไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า อันนี้เป็นปุ่ม เปิดฝาท้ายนะครับ เจ้าของเดิมแต่งมาครับนี่ ใส่ตัวนี้มาให้ครับผม อ่า ดีมากเลยครับพี่ นี่ เบาะปรับไฟฟ้านะครับแปดทิศทางนะครับ push start นะครับผม นี่ตรงนี้เป็น Kevlar นะครับ Honda Lane Watch อ่า ตรงนี้ก็เป็น Kevlar ครับ ตัว Paddle Shift ครับผม นี่ ออปชันมาเต็มครับ พวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ อ่า อันนี้หน้าจอนะครับ นี่มันกระพริบนี่ไม่ได้ว่าเสียนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นไอ้นี่ของกล้องครับ และข้างหน้านี่ครับ อ่า มองเห็นเลยครับนี่ ขับเท่าไหร่สวยมาก วิทยุก็นี่เลยครับ ระบบคำนวณระยะทิศทาง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ตั้งค่าอะไรพวกนี้นะครับบลูทูธ อ่าเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะครับ อ่าสะดวกสบายมาก Air Duo นะครับผมนี่ปรับซ้ายขวานะครับ หน้าตรงนี้เป็น Kevlar ครับ เจ้าของเก่าทำมาให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่เกียร์อัตโนมัตินะครับ ปุ่ม Econ นะครับ โหมดสปอร์ต อี วี นะครับ เบรกมือไฟฟ้าครับผมพร้อมปุ่มโฮ คอนโซลตรงนี้เป็น Kevlar สวยๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้เป็น Kevlar หมดเลยครับ สวยๆครับ นี่ครับ อ่าอันนี้ก็เป็นกระจกมองหลังครับ ตัดแสงออโต้ครับ อันนี้ก็พวกระบบสลูปนะครับ แล้วก็ไฟนี่เขาเปลี่ยนมาให้เป็นสีขาวสวยมากเลยครับผม อ่า นี่ครับ สลูปใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าเปิดปิดปกติครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ ห้องโดยสาร อ่า นั่งสบายแค่ไหนครับ นี่ครับ ห้องโดยสารกว้างมากครับผม นี่เบาะหนังใหม่ๆแบบนี้นะครับ เดิมๆแบบนี้เลยครับผม มีที่เท้าแขนตรงกลางนะครับ ใส่แก้วน้ำได้สองช่องนะครับผม ข้างหลังมีแอร์ปรับนะครับ นี่มีช่องแอร์ให้นะครับผม ที่ชาร์จแบตสองจุดนะครับ อ่า หนังใหม่ๆแบบนี้นะครับ นี่ลายไม้แบบนี้สวยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับเทคโนโลยีมาเต็มครับผม นี่ ราคาหายไปพอสมควรนะครับ นี่ มีค้ำมาให้นะครับผม นี่เจ้าของเดิมแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ นี่นะครับ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาหาเราได้นะครับ ตามไลน์แอดที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นนะครับผม จองรถก่อนลอยกระทงนะครับ อ่ารีบติดต่อเข้ามารับโปรโมชั่นนะครับผม วันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ